สวัสดีครับ มาเบิ่งครับ เครื่องปรุงครับ เบิ่งเครื่องเสียงเราต้องมาเบิ่งเครื่องปรุงครับ คำผุนร่วมมิตรยังใส่อนาล็อกอยู่คือเก่าครับ ตัวนี้จะเป็น
แต่ก่อนความคิดกูนี่คิดว่าคนเล่นคีย์บอร์ดนี่ต้องแยกนิ้วเก่ง เพื่ออาจารย์ที่กูลืมเลยความคิดเลยกู
อเลนครับ อเลน เอ็ม แอล ห้าพัน นะครับผมอเลน เอ็ม แอล ห้าพัน ครับ
ว่ามือปูปูเหรอแม่ไปวงโลกยังอยู่
ควบคุมเสียงเองครับ พอยงพงครับ หัวหน้าผู้นำทีมงานคำผุนร่วมมิตร
เล่นป้องกัน เออเล่นเก่งอยู่นะ
นะครับ ของเขาก็จะมีประมาณนี้ครับ เอคิว
ลมจากตัวแน่ลมน่ะ
มีเพียงนั้นน้ำไฟร้อง
เครื่องปรุงของวงครับ
ไอ้เป็นคนสัว
กูนี่แล้ว
นี่แหละครับตัวคัดกรองที่เสียงออก
ฮะ
บอยแจ็คเลย
มาแบบนุ่มนวลนิ่มนวลครับ
เราเพียงนี้น้ำ บอกว่าแค่แค่โสดครับไป
บอกว่าเอาเสียงตาน้อย
ช้าบูนี่ยังกันนะโอ้ยเสียงตาน้อย
นะครับ
ชาบูแล้วว่าแล้วเฉียวอยู่
หมดกัน
ชาบู มันบ่หยังเสียงตาน้อยละมันน่ะ
แค่โสด แค่โสดแน่นอน
คือว่ามีอะไรตีความรถ
แค่ความโสดมันก็มาอีกครั้งแล้วคนมาแล้วจริงคนมาที่ไม่แต่อย่างนั้น
เอาพร้อมเลยครับพร้อมเลยครับ
เรียนจากต้นเลย
อ่า
จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกันลองโสดไปสักอีกปีลองใจคนที่มีต้องมีสักวันเราบอกนั้นสอนกันมาครับ
ขอลองสองเพลงครับ
สุขหลังใส่จังบาทในนั้นเล่นแบบ
นี่นะครับ
นี่มีการเล่นแบบ
เครื่องปรุงของเขาครับ
เมดเล่ เกียรติมึงเสียไอ้นี่ ต้องมีสักวัน
สี่
นี่นะครับ มิกตัวนี้ครับ
เอาลงเริ่มขึ้นเอาลงเริ่มขึ้น
จะอยู่ถึงรถมิกเลยครับ
อาจารย์ชี้สี่มือนะครับ
ฝนตกฝนยังหายห่วงครับ
เป็นไงเอาขึ้นเอาลงครับเอาขึ้นเอาขึ้นครับ
รถเคลื่อนที่แล้วครับ นี่แหละครับผม
เอาขึ้นครับ เอาขึ้นอีกครับ
รถคาราวานความมวลครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผม
เบียดเบียดครับแต่แก้เบียดครับเบียดเบียด แต่แก้เบียดนะครับ
ฝากทีมงานคำผุนร่วมมิตรด้วยนะครับ
เอาขึ้นอีกครับเอาขึ้นอีกครับ
ขอบพระคุณครับ
เอาขึ้นอีกครับ